จะพามาดูโรงเรือนตั๊กแตนเรา โรงเรือนตั๊กแตนเราจะเป็นขนาด สองคูณสองเมตร ความสูงสามเมตร นี่นะ จะเป็นกึ่งมุ้ง มุ้งจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านข้างก็จะเป็นพลาสติก กันฝนได้ ไม่ต้องกลัวว่าฝนตกลงมาแล้วตั๊กแตนจะตาย แล้วก็ส่วนไอ้ตรงหน้าหลังที่เป็นมุ้งเราก็จะใส่อันนี้ไว้ เวลาฝนตกเราก็จะปิดลงมา เพื่อกันไม่ให้ฝนสาดเข้าหน้าหลังของมุ้ง เพราะว่าตั๊กแตนน่ะ ถ้าสมมุติเกิดว่าฝนตกแรงๆแล้วเขาโดนน้ำฝนเยอะๆ มันทำให้เขาตาย เขาสำลักน้ำตายนะ ไม่ใช่ว่าโดนฝนได้นะตั๊กแตน โดนได้นิดหน่อย โดนหนักไม่ได้เลยตายหมด เพราะว่าเราลองตอนที่เราทดลองเลี้ยงตอนแรกสองขีดอะโดนฝนตายหมดเลยสองขีด สูญเสียไปเลยสองพันฟรีๆ อันเนี้ยเราเริ่มเลยมาเริ่มเลี้ยงใหม่ตอนหนึ่งขีด สั่งมาหนึ่งขีด หนึ่งพันบาท อันนี้คือจากหนึ่งขีดแล้วเราก็เอามาเลี้ยงต่อจนเขาโต หนึ่งขีดเนี่ยเราเก็บไข่ได้เกือบหนึ่งกิโลประมาณเจ็ดแปดขีดอ่ะ อันนี้คือที่เขาฟักออกมาแล้ว จากหนึ่งขีดแล้วเราเอามาเลี้ยงต่อเก็บไข่ ยังไม่ขาย เจ็ดแปดขีดคือฟักออกมาได้ประมาณเท่านี้ เจ็ดแปดขีดถามว่ามีตายไหมมีตาย เพราะว่าเออสัตว์ตั๊กแตนอ่ะมันเป็นสัตว์ที่บอบบางแล้วก็ตายง่าย คือนิดหน่อยอ่ะมันก็จะตายทำแรงนิดหน่อยเวลาเข้าไปทำความสะอาดกรงเงี้ยกวาดโดนนิดหน่อยเขาก็ขาหักตายแล้ว ถ้าคนเลี้ยงตั๊กแตนอ่ะต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆห้ามใจร้อน ตั๊กแตนเขาจะมีอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบวันนะ ในเออตำรา แต่ในความเป็นจริงอะที่เราเลี้ยงมาเขาเกินหกสิบวันด้วยซ้ำเนี่ยรุ่นเนี้ย เนี่ยรุ่นเนี้ยของเรา อันนี้คือรุ่นที่เราเลี้ยงตอนก่อนที่เขาจะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนกล้อง นี่ที่เราเลี้ยงรุ่นแรกที่เขาโตมาเนี่ยอันนี้คือรุ่นแรกเลยยังอยู่ยังไม่ตาย พวกตัวใหญ่นี่คือรุ่นแรกนะ เกินหกสิบวัน อันนี้คือรุ่นแรกของเรา ไม่ตาย เกินหกสิบวันแล้ว เพราะฉะนั้น ตามตำราบอกว่าอายุอยู่แค่ห้าสิบถึงหกสิบวันไม่ใช่แล้วค่ะ ต้องเอาตามความเป็นจริงแล้ว เลี้ยงสัตว์เนี่ย อืม น้องจะชอบอยู่มุมมาก ตั๊กแตนเป็นสัตว์ขี้กลัว ขี้ตื่น จะชอบอยู่ตรงตามมุมอยู่ เออ เกาะกันเป็นกลุ่มๆ กลุ่มๆ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะชอบแสงแดด แต่ถ้าตัวเล็กๆอ่ะ โดนแดดแรงไปก็ตายนะ คือต้องให้มันพอดีพอดีพอเหมาะเงี้ย เพราะว่าแดดบ้านเราตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบรุนแรงมาก ก็เอาแสลงบังให้น้องหน่อย อย่างเงี้ย มันจะได้แดดไม่แรงมากช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเงี้ย อันนี้หญ้าไผ่ เก็บตามข้างทางเลยค่ะ เลี้ยงตั๊กแตน ไม่ต้องซื้อหญ้า ไม่ต้องซื้อหัวอาหาร หญ้าตามข้างทางเราดูที่มันแบบว่าสะอาดดูปลอดภัยอย่างเงี้ย เราก็เก็บมาให้เขากินได้เลย ไม่ต้องลงทุนเลยอะ แล้วเราก็ปลูกต้นกล้วยไว้หลังบ้านตรงนั้นด้วย เพราะว่าตั๊กแตนเขาชอบกินใบตองเหมือนกันนะ กินจนเกลี้ยงเหลือแต่ก้านอะเวลาเอาลงไปให้ อันนี้แล้วเราก็จะบอกเพศมัน อันนี้ เดี๋ยว ซูมกล้องหน่อยก่อน นี่อันนี้ตัวผู้ กล้องไม่จับเลยนี่ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้เขาจะตัวเล็กกว่า อะไรมาดิ มาดิ นี่นี่ตัวผู้ นี่คือตัวผู้ ตัวเขาจะเล็กกว่าตัวเมีย อันนี้คือรุ่นแรกเลยที่ยังไม่ตายยังอยู่ ดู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  อ่ะไป อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียจะดูใหญ่กว่าหน่อย จะดูอ้วนกว่า นี่ก็คือรุ่นแรกที่เขายังไม่ตาย อ่ะไป ไปได้ ไปเลย อืม นี่ก็เอามาให้ดู อันนี้อายุจะประมาณอยู่ที่สอง สอง สองสามสัปดาห์รุ่นเนี้ย ที่ตั้งแต่นับตั้งแต่ที่เริ่มฟักมานะ แต่ว่ายังฟักไม่หมดหรอก ก็ยังทยอยฟักออกมาเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะเอามาลงกรงใหญ่เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยเราจะเอาเลี้ยงใส่กรงเล็กอนุบาลก่อน คือกรงนี้ กรงอนุบาลของเรานี่กรงนี้ นี่อันนี้เพื่อความปลอดภัยของน้อง เราเลยเอามาเลี้ยง นี่อันนี้ อันนี้ที่กำลังฟักอยู่ให้ดู นี่เห็นไหมจะตัวเล็กคือ เราต้องเอาเขามาตากแดดนิดนึง เพื่อให้เขาได้แดดให้เขาได้ความแข็งแรง ต้องแยกเพราะอะไร เพราะว่าตัวเล็กอ่ะ มันจะบอบบาง เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ตายง่ายเวลาเราย้ายเขาย้ายไปย้ายมาเนี่ย พอเขาเริ่มอายุสักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ให้เขาดูแบบว่าหัวเหลืองหน่อยเงี้ย หัวโตขึ้นมานิดหนึ่งเงี้ย ค่อยเอาย้ายเข้ากรงใหญ่ เนี่ย อย่างพวกเนี้ย เนี่ย ถ้าอันเนี้ยคือสามสัปดาห์แล้ว รุ่นนี้สามสัปดาห์แล้ว อันนี้คือสองสัปดาห์ ถ้าหัวเท่าเนี้ย อืม อันนี้ นี่อันนี้เล็กกว่า อันนี้จะประมาณสัปดาห์ สัปดาห์กว่าๆ แล้วก็ถ้าตัวเท่านี้เมื่อไหร่เราจะย้ายเข้ามากรงใหญ่ทันทีเลย เอามาไว้ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาถ่ายดูตอนที่เขาแบบว่าตัวโตๆบิ๊กๆกัน จะได้เห็นว่าเยอะแค่ไหน อ่ะ ตอนนี้มันดูตัวน้อยอยู่ก็เลยยังดูเหมือนแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่อันนี้รุ่นเก่าเลย ดูรุ่นเก่า เกินหกสิบวันแล้วเนี่ย จะเป็นเก้าสิบวันแล้วเนี่ยยังอยู่ ยังไม่ตายเลย อายุยืนมากน้อง นี่ก็แค่นี้นะ นี่ตั๊กแตนเขาชอบอยู่มุมกัน แล้วก็ ตามมุม โอเคค่ะ